สวัสดีครับชาวลัคนาราศีตุลครับดวงชะตาเดือนกุมภาพันธ์ 2569 อาจารย์ตั๋งดวงปังสิบทิศ ชีวิตใหม่โอกาสใหม่ท้าทายนี่ ขออภัยเดือนนี้มาช้านิดนึงนะครับเดือนนี้นี่ติดธุระแบบเยอะมากหลายอย่างมากเลยนะครับ เดี๋ยวเนี่ย 4-5 ราศีหลังเนี่ยผมทำรวดเดียวเลยนะครับแล้วเดี๋ยวจะได้ต่อเดือนมีนาให้เลยนะเอาให้จุใจนะจ๊ะ โอเคลัคนาราศีตุลเดือนนี้เป็นอย่างไร ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe อย่าลืมใส่กระดิ่งถูกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่ QR Code และเบอร์พร้อมเพลย์นี้ได้เลยนะจ๊ะ กุมภาพันธ์ 2569 เป็นการเริ่มต้นใหม่ชีวิตใหม่อย่างแท้จริงเพราะดาวทั้งหลายเข้าสู่ภพปุตตะนะครับมีเพียงดาวเสาร์เนี่ยแหละ ที่ ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของชีวิตนะครับเข้าเรือนอริตรงนี้ มีในคลิปนี้แน่นอน ไปติดตามกันได้เลยครับ ทีละดวงทีละดาวเนาะดาวศุกร์ดาวประจำตัวของท่าน เข้าสู่ภพที่5ภพปุตตะก็คือตัวเองไปอยู่กับสิ่งใหม่ๆบรรยากาศใหม่ๆเพื่อนใหม่ คนรักใหม่สังคมใหม่ๆ ชีวิตใหม่ๆรูปแบบ ที่มันเปลี่ยนไป เปลี่ยนสถานะ หรือกำลังเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตอย่างชัดเจน ดาวศุกร์อยู่ตรงนี้ได้ตำแหน่งอุจจาวิราชนะครับราชโชคฉโลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเองแล้วก็ตีโกนกับดาวพฤหัสซึ่งเป็นอุจจาวิราชเหมือนกันเห็นไหมสวยงามตีโกนธาตุลมชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงและการเดินทาง ลัคนาราศีตุลเป็นราศีธาตุลมครับภพที่5ราศีกุมก็เป็นราศีธาตุลมภพที่9ราศีมิถุนก็เป็นราศีธาตุลมเห็นไหมทำมุมสามเหลี่ยมต่อกัน แล้วดาวสำคัญในชีวิตเช่นดาวประจำตัวเข้าไปด้วยเนี่ย ชัวร์ มีการเดินทาง ขยับขยาย หลายคนเนาะเอาง่ายๆเด็กที่จบม.6 จบป.6 อ่ะ <coughs> ก็ต้องย้ายโรงเรียนขออภัย จบป.6 จบม.6 จบมหาวิทยาลัย ชีวิตเปลี่ยนแปลงไหมเปลี่ยนแน่นอนเดินทาง บางคนเรียน ใช่ไหมโรงเรียนใหม่ๆก็ต้องขยับขยายไปไกลกว่าเดิมหรือใกล้กว่าเดิมก็เป็นไปได้ทั้งนั้นแต่เปลี่ยนไง แต่บางคนเนี่ย คือธาตุลมสมบูรณ์แบบนี้มันก็มีโอกาส ต่างประเทศได้เช่นเดียวกัน เห็นไหม จบอาจจะไปต่อปริญญาโทปริญญาเอกต่างประเทศก็เป็นไปได้ครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุล หรือบางคน เข้ามหาวิทยาลัยก็ต้องไปที่ไหน ต่างจังหวัด เริ่มไหม เนี่ยตอนนี้เด็กม.6 ก็เริ่มที่จะ แอดมิชชั่นกันแล้วใช่ไหมTGAT TPAT อะไรต่างๆนานาเริ่มแล้วเนี่ยบางคนรู้ผลแล้วบางคนที่รอบพอร์ต ก็รู้แล้ว อาจจะไปเชียงใหม่ขอนแก่นไปอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยชีวิตมันมีการเดินทาง ขยับเปลี่ยนแปลง เข้าไปสู่สิ่งใหม่ๆสังคมใหม่ๆก็ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีครับได้เป็นอุจจวิราชตีโกกับดาวพฤหัสอุจจวิราชด้วยกันเนี่ยธาตุลมสมบูรณ์แบบนี้ เดินทางหรือ หยุดปิดเทอม ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกเป็นไงอ่ะ ก็แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวกันต่างประเทศก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ใช่ไหม บางคนบอกอาจารย์ไม่ได้เรียนแล้วฉันเป็นพ่อเป็นแม่ทำงานแล้ว ก็นี่ไงลูกปิดเทอมแล้วเนี่ย ได้เวลายัง เห็นไหมกุมภา ตรุษจีนไปเที่ยวต่างประเทศกันเยอะ หรือจะรอช่วง ปิดเทอมกันแล้วก็ มีนาเมษาช่วงสงกรานต์ก็ได้สงกรานต์อยู่ในเมืองไทยบางคนก็วุ่นวาย อากาศร้อน ไปเที่ยวเมืองหนาวอะไรเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกัน ถัดไปก็เป็นดาวอาทิตย์ครับดาวอาทิตย์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะเห็นไหมลาภะก็เข้าสู่ภพปุตตะก็ได้โชคลาภใหม่ๆคือชีวิตคุณมันมีการเปลี่ยนแปลงแสวงหา เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงแสวงหามันก็นำมาซึ่งโชคลาภสิ่งใหม่ๆความสำเร็จใหม่ๆขึ้นมา ไล่ล่าความสำเร็จใหม่ๆไง ก็เรียนจบแล้วอ่ะ คุณก็ไปหาโชคลาภจากการทำงาน หรือทำงานที่เดิมจบแล้วอันนี้สำหรับผู้ใหญ่นะ บางคนเกษียณด้วยซ้ำ หรือในรอบ ข้าราชการอย่างเงี้ยรอบโยกย้ายเดือนเมษาก็มีโอกาสไง และยิ่งในช่วงนี้เป็นไง รัฐบาลกำลังจะมาใหม่ใช่ไหม อ้าวข้าราชการก็มี แน่นอนแหละนะชีวิต ก็ต้องมีกันไปบ้างเด็กคงเด็กใครก็ว่ากันไปนะครับอันนี้ แต่มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงมีเกณฑ์การเดินทาง แต่ก็เป็นการไล่ล่าความสำเร็จใหม่ๆเนี่ยลาภะแปลว่าความสำเร็จเข้าเรือนปุตตะก็ความสำเร็จใหม่ๆง่ายๆชัดเจน ก็เป็นผลดีสองดวงแล้วนะ อาทิตย์กับศุกร์ก็เป็นคู่สมพลอาทิตย์พุธก็คู่ธาตุน้ำโอ้โหสวย ศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรูใช่ไหมแต่ดาวเสาร์เป็นไงอ่ะ หนีแล้วครับ13กุมภาเข้าสู่ภพอริ อ่ะ ยาว ที่ยาวเพราะอะไรเพราะดาวเสาร์เนี่ย ย้ายไปอยู่ราศีเนี่ย2 ปีครึ่งนะโดยประมาณแต่รอบนี้2 ปีเพราะว่าเขาไปชิมลางตอนปี68แล้ว5 เดือน เขากินโควต้าไปแล้ว รอบของดาวเสาร์ที่ย้ายแต่ละราศีเนี่ยใช้เวลา2 ปีครึ่งเขาย้ายไปรอบนึงแล้ว เมื่อ5 พฤษภา 19 พฤษภา 68จนถึงสิงหา 68เขาย้ายไปอยู่ราศีมีนมาแล้วรอบหนึ่ง แต่รอบนั้นมันยังไม่ชัดเจน เขาเลยกลับมาที่เนี่ยหลังเดือนสิงหาเนี่ยก็กลับมาที่กุมอีกครั้งและคราวนี้13 กุมภาคราวนี้ไปจริงครับและอยู่ตรงนี้2 ปีเลย ดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุพันธุไปอยู่เรือนอริ อ่ะมีปัญหากับครอบครัว แปลง่ายๆ แปลง่ายๆ หัวเราะทำไมวะอาจารย์ มันตีความได้หลายแบบ เพราะเมื่อกี้ผมบอกว่าไงชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงมีการเดินทาง พันธุอริ ก็อยู่บ้านไม่ได้ไง เห็นไหม ดาวมันสอดคล้องกันไง พันธุอริพันธุก็คือหลักทรัพย์บ้านครอบครัวญาติพี่น้อง อริก็แปลว่าอะไรมีอุปสรรค มีอุปสรรคก็แปลว่าไม่ได้อยู่ด้วยกัน ถ้าคุณเป็นข้าราชการคุณก็อาจจะย้ายไปต่างจังหวัดก็ต้องไปหาที่อยู่ใหม่อ่ะ มีบ้านพักรับรองไหมถ้าไม่มีก็ ถ้าไม่ใช่ระดับสูงไม่มีบ้านพักรับรองไม่มีค่าเช่าบ้านอะไรเงี้ยก็ต้องไปหา เช่าใหม่อะไรใหม่ก็ มันก็รบกวนเรื่องเงินถูกไหม ธรรมดา แล้วก็ติดขัดยังไงไปอยู่ที่ใหม่ก็ไม่ใช่บ้านตัวเองเนี่ยพันธุอริ หรือเด็กเนี่ยเติบโตอยู่กับพ่อแม่เลี้ยงมาตลอดเลยเข้ามหาวิทยาลัยแล้วอะ ไปอยู่เชียงใหม่อย่างเงี้ยไปอยู่ขอนแก่นอย่างเงี้ย ไปอยู่สงขลาไปอยู่นอกไปอยู่ใต้ไปอยู่เหนือไปอยู่อะไรอย่างเงี้ย เด็กกรุงเทพเงี้ย ต้องไปไหมต้องไป พันธุอริถูกไหมล่ะ มันก็ต้องไปอ่ะพอเรียนพอสอบได้ที่นั่นก็ต้องไปใช้ชีวิต ไปเผชิญ โชคชะตาด้วยตัวเอง ติดขัด ก็ต้องยอมรับนะก็ต้องยอมรับ แต่ทีนี้ มันร้ายกาจขนาดที่ คำทำนายมันตีความแบบนี้ไหม มันยังไม่จบครับมันต้องตามต่อ ดาวเสาร์เนี่ยดาวพันธุใช่ไหมเข้าเรือนอริก็แปลว่ามีปัญหาอุปสรรคกับบ้านที่อยู่อาศัย แต่ผลอันนี้คือเหตุ ผลคืออะไรผลคือดาวเจ้าเรือนคือดาวพฤหัส ดาวพฤหัสตอนนี้อยู่ไหนสุภะธาตุลมชัดเจนเลย เดินทาง เห็นไหมเนี่ยมันส่อเขามาอยู่แล้วเนี่ยเดินทาง สุภะแปลว่าทางไกลแต่เป็นทางไกลที่ เจริญรุ่งเรืองไง สุภะ เพื่อความก้าวหน้าเพื่อความมั่นคงรับราชการต้องไปอยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลๆแต่ได้ตำแหน่งดีตำแหน่งใหญ่ เข้าสู่ลายที่จะ ขึ้นระดับสูงๆขึ้นไปใช้คำนี้ก็ได้ นักเรียนนักศึกษาไป ได้ติดมหาลัยไกลๆก็เป็นไงก็เพื่อความเจริญก้าวหน้าไงเพื่อเรียนจบ ถูกไหมครับ แล้วทิศทางของดาวพฤหัสเนี่ย31พฤษภาก็จะเข้าสู่เรือน กัมมะก็แน่นอนกัมมะคือการปฏิบัติ กัมมะคือการปฏิบัติการกระทำไง และดาวพฤหัสที่อยู่ตรงนี้ก็จะเป็นมหาอุดด้วยก็ยิ่งสวยเข้าไปใหญ่71เป็นไงลาภะสำเร็จ ก็มีอุปสรรคครับท้าทาย แต่ด้วยความที่ดาวเสาร์เนี่ยมันเป็นดาวแห่งความทุกข์พอมันไปอยู่เรือนอริมันก็แปลได้ว่า ความทุกข์ทำอะไรคุณไม่ได้ เข้าใจไหม ฉะนั้นอย่าไปกลัว หรือเช่นคุณพ่อคุณแม่มีลูกอยู่ราศีตุลอย่างเงี้ย โอ้แล้วลูก ไปอยู่มหาลัยที่อื่นตามที่อาจารย์ทำนายเลยเป็นห่วงไม่ต้องห่วง เขาจะเติบโตขึ้นอย่างแข็งแกร่ง กลัวว่าจะอยู่ไม่ได้กลัวว่าโอ้ตายแน่ๆไม่มีทาง เพราะอะไร พันธุมันอริก็จริงมันก็พัดที่นาคาที่อยู่ มันก็ต้องไปเผชิญชะตากรรมลำบากด้วยตัวเอง แต่ดาวเสาร์เนี่ยมันก็เป็นตัวแทนของความวิตกกังวลความทุกข์มันไปตกอริก็แปลว่าความวิตกกังวลเป็นไงมันไม่เกิดขึ้นหรือมันถูกอุปสรรคขัดขวางเช่นเดียวกันเอาง่ายๆอย่าไปกลัวว่ามันจะทุกข์มันล่าเริงด้วยซ้ำที่มันไปไกลอ่ะ <laughs> ถ้าจะเป็นห่วงลูกห่วงหลานนะ เนี่ยลูกผมก็ตุล แล้วก็เข้าม.6 แล้ว เนี่ยม.6 ผมก็ปล่อยแล้ว นะเพราะว่าเขาเลือกที่เรียนเลือกคณะเลือกอะไรเรียบร้อยแล้ว เขาก็ ปล่อยให้ไปเผชิญโชคเผชิญชะตากรรมด้วยตัวเองไป ให้เขาไปทำของเขาให้สำเร็จทำให้ได้แค่นั้นเอง เนี่ยก็ว่ากันตามดาว เนาะ สุดท้ายดาวอังคารครับดาวอังคารก็เข้าสู่ภพอริดาวการเงินเข้าอริ ดาวคู่ครองตกอริเอาละอันนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วมั้งใช่ไหม เอ้ยเข้าปุตตะโทษที ดาวการเงินเข้าปุตตะก็ได้เงินใหม่ๆ แหมเมื่อกี้ติดอริมาจากตรงดาวเสาร์โทษที ดาวคู่ครองก็เข้าภพใหม่ๆได้คู่ใหม่ดีไหมดี อาจารย์อย่าทายอย่างนี้คนข้างๆนั่งฟังอยู่ด้วยนะ คู่ใหม่เนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าคู่รักอย่างเดียวนี่ใช่ไหมลูกค้าใหม่คนร่วมงานใหม่ก็ชีวิตคุณกำลังจะเจออะไรใหม่ๆอยู่แล้วยังไงมันก็ต้องเจอคุณแล้วคำว่าคู่มันไม่ได้แปลว่าคู่รักอย่างเดียวเจอคนที่เข้ามาปฏิสัมพันธ์ด้วยใหม่ๆแค่นั้นเองเพื่อนร่วมงานใหม่เพื่อนใหม่ สังคมใหม่ แล้วก็ได้เงินใหม่ด้วย ธรรมดา ใช่ไหม เงินเดือนขั้นใหม่อะไรอย่างเงี้ย ย้ายจริงแต่เงินเดือนสูงขึ้นก็ได้เงินเดือนใหม่ อังคารอยู่ตรงนี้ก็สวยครับไม่ต้องกลัวสบายอกสบายใจ ฉะนั้นเนี่ยกลับไปดูภาพรวมในเดือน กุมภาเนี่ยเห็นไหม และดาวเจ้าเรือนปุตตะก็คือพระราหูก็เป็นเกษตรก็สิ่งใหม่ๆก็เกิดขึ้นอย่างชัดเจนมั่นคง ดาวอังคารเนี่ยดาวการเงินของคุณเนี่ยดาวคู่ครองของคุณเนี่ยเป็นดาวธาตุลม ไปอยู่กับราหูซึ่งเป็นดาวคู่ธาตุลมและราศีกุมเป็นราศีธาตุลม เนี่ยเขาเรียกคู่อสีติธาตุ ฉะนั้นในเดือนกุมภาพันธ์เด่นมากในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการเดินทางเห็นไหมธาตุลมมันทำมุมสามเหลี่ยมถึงกันแล้วลัคนาของคุณก็ไป ร่วมวงด้วยมันจะไม่เกิดเหตุได้อย่างไร ปุบปับฉับไวเดินทาง บางทีก็มีทริปที่จะต้องไปต่างประเทศแบบฉับพลัน หมุนเงินไม่ทันเลยอ่ะ บางทีที่ทำงานจัด โปรแกรมเที่ยว ช่วงเมษาช่วงอะไรอย่างนี้พอดี ก็ปุบปับจับกระเป๋าเดินทาง แต่ก็ทำไปเถอะมีความสุข หรือมีการเปลี่ยนแปลงการเดินทางย้ายงานเปลี่ยนที่เรียนที่ทำงาน มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีทีเนี้ยอย่างที่บอกดาวเสาร์อย่ากังวลใจ ตกภพอริเนี่ย แน่นอนพันธุอริก็อยู่บ้านไม่ได้ครับ2 ปี แหมพูดคำว่าอยู่บ้านไม่ได้มันก็ไอ้นี่เกินไปเนาะ มันก็ติดขัดอ่ะบางทีอะนะ ย้ายที่ทำงานใหม่ย้ายที่เรียนใหม่ อาจจะอยู่บ้านเดิมทีเนี้ยมันเหนื่อยขึ้นไหมล่ะเนี่ยพันธุอริมันก็มีความหมายแบบนี้ได้เช่นกัน บางคนบอกเฮ้ยพอไหวไม่ต้องย้ายไปอยู่ใหม่หรอกอยู่ที่เดิมแหละตื่นเช้าขึ้น จากตื่น6 โมง 7 โมงก็เปลี่ยนมาตื่นตี 4 ตี 5อะไรอย่างเงี้ยเผื่อการเดินทาง ค่ารถค่าน้ำมันบวกเข้าไปเงินอะไรเงี้ยมันก็เนี่ยความหมายของคำว่าอริ คือมันยากขึ้นมันท้าทายขึ้น นี่คือเหตุ ส่วนผลเนี่ย มันดีต่อใจ เพราะมันอยู่เรือนพฤหัสพฤหัสกำลังเดินสวย3 ปีเต็มครับดาวเสาร์เนี่ย2 ปีพฤหัสเดิน3 ปี ไม่ต้องกังวลใจ สำหรับชาวลัคนาราศีตุล เหตุอาจจะเหนื่อยแต่ผลสวยงามเสมอ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe อย่าลืมใส่กระดิ่งถูกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่ QR Code และเบอร์พร้อมเพย์นี้ได้เลยนะจ๊ะ ดวงชะตาเดือนกุมภาพันธ์ 2569 ลัคนาราศีตุลชีวิตใหม่โอกาสใหม่ท้าทาย เฮงปังรวยทุกท่านครับกับอาจารย์ตั๋งดวงปังสิบทิศคลิปนี้สวัสดีครับ